อันนี้เป็นพี่ชายที่แสนดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นพี่ชายไม่อยากให้มาจีบอ่ะ
ทำไมอะครับไม่
เห็นเป็นพี่ไงเอ้ยใครเห็นเป็นพี่ไงมัน
เห็นเป็นพี่ตั้งแต่แรกเลยเหรอครับไม่เคยเห็นเป็นมากกว่านั้นเลยเหรอครับ
ไม่รู้ ใช่ ใช่
โอ้โห โอ้โห
พี่ชาย พี่ชายครับ
ครับ ครับน้องชาย
นี่ไงเขาเรียกใน ให้เป็นพี่ชาย
อ๋อครับ ครับน้องสาวน้องสาวขายหวาน กูเจ็บแต่กูเก็บไว้ในใจเว้ยไม่เป็นไรหรอก
พี่ไอ้ผู้หญิงอะเอาผมไม่อยากพูดคำนี้นะไอ้พี่ไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขาถ้าเขาตอบว่า
อืมอืม
พี่พี่เป็นได้แค่พี่พี่เจ็บไหมเนี่ย เขาอยากให้พี่เป็นพี่มากกว่า
แล้วจะย้ำพี่เรื่องอะไรอ่ะแค่นี้พี่ก็เจ็บ
ไม่ได้ย้ำก็
เป็นปะ เจ็บ
คุณคุณใคร
แหมพอ น้องได้ทีนะน้องก็เอาพี่ยับเลยนะ
ย้ำตรงไหนพี่
น้องพอพี่ล้มน้องก็อยากเออพี่ล้มแล้วน้องพี่ล้มแล้ว
ไม่ก็เขาบอกนี่ไงบอกว่าให้พี่เป็นพี่ชายที่แสนดี
อืมอืม กระทืบเลยครับกระทืบเลยครับ ครับผม
จะได้ตื่นไม่อยากให้นอนพี่มันดูไม่ดี
นั่นแหละครับ ล้มล้มแล้วครับกระทืบเลยครับ
แล้วผม อีกกี่วันถึงจะได้เป็นแฟนเหรอครับ
เหมือนถามว่าปลดใบอะอีกกี่วันจะได้ปลดใบ
<laughs>
<laughs> มึงถาม
มันไม่รู้ไงมันอยู่ด้วยความรู้สึกไง
มึงถามง่ายใช่วะ
บางคนมันก็ไม่เท่ากันอ่ะ
ผมไม่ผมมีทางลัดอยู่ไง ไม่เอาด้วยเลขเอาด้วยกลนะสองอย่างอะ
พี่ครับบอกมาลีเอ้ยไอ้ตอสตอส
ครับ
รับรับเฟซรับรับเฟซไอ้นี่หน่อย รับเฟซพีเอสหน่อย
พี่อะไรนะ
พีเอสพีเอสพีเอส ลุงอ่ะลุงอ่ะลุงแม็กอ่ะไอ้แก่แม็กอ่ะ เอ้ย ลุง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 
อ๋อเขาโทรมาลุงโทรมาอ๋อลุงโทรมาสองสาย ครับลุง
ใช่ใช่ รับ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 เฟซให้หน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอุ้ย
มารีหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เราแต้วนะพี่สาวไข่หวาน
ครับ
โทรกลับไปหาลุงแล้วก็รับเฟซลุง
เห็นได้ข่าวว่าจะจีบน้องเราเหรอ
โอ้
ขอเราหรือยัง
โอ้ครับจะจะขอจีบได้ไหมครับพี่แต้ว
ไม่ทำไมก่อนหน้านี้ไม่มาขออ่ะ
อ๋อผมก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบจีบครับเอาดอกไม้มาส่งให้เฉยๆครับแต่ว่าจะจะขอจีบคุยกับเขาครับ
คือ นี่จะจีบน้องเขาไม่เคยขอพี่เขาเลยนะ
ครับขอ
ปั้นมาเองกับมือนะเนี่ยคนเนี้ย
ขอขอโทษครับอ่าจีบได้ไหม
ขอโทษแล้วมันแล้วมันย้อนเวลากลับไปได้ไหมล่ะ
ครับก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนครับพี่แต้วคือผมอยากลองถามดูครับว่า
นี่แค่เริ่มต้นก็ไม่ถูกชะตาแล้วอ่ะ ไม่โอเค
เอ่อขอโทษครับได้ครับเดี๋ยวผมจะแก้ตัวครับเริ่มใหม่ก็ได้ครับ เริ่มใหม่แบบแรกๆได้ไหมครับพี่
ก็ ก็ถ้าถ้าดีก็จะพิจารณาใหม่แต่ตอนนี้ไม่ชอบ
ครับครับได้ครับเดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวต้องถามพี่แต้วก่อนทุกครั้งครับ
ดี
ได้ครับขอบคุณครับ โอ้โหแค่เห็นครั้งแรกก็ไม่ถูกชะตาเลย โอ้โห โอ้โห
ฮัลโหลเงียบเงียบจัง
โอ้ไม่เยอะหนู
เงียบจังเลย
พี่เปาปกปกติเขาเป็นคนเงียบแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปก ใช่หรอไข่ไข่เคยเจอเจอ
เป็นไรหรอทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
เขาไข่เคยเจอเขามากับแก๊งมากับเพื่อนเขาคุยเยอะกว่านี้อีกอะ
เขาเงียบครับ
กับสาวคนอื่นเขาก็คุยเยอะอะ
เขาน่าจะเจอเรื่องแบบ ทำร้ายจิตใจเขามาครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
นะนะโอ้
เป็นไรไหมครับตอส
ไม่เป็นครับไม่เป็น
ปกติเนาะอ๋อ
ครับพี่ครับพี่ชายสุดที่รัก
ครับก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ไปไปเอาข้าวมาเหรอเมื่อกี้ที่เหม่อไปอะครับ
เอาไปเอาน้ำครับไปเอาน้ำ
ข้าวอร่อยไหม หืมคุกคุกน้ำตาเค็มไหม
เป็นอะไรกันอะ
อืม
ฮะ
โอ้โห
อืมพี่บอกแล้วไง
พี่เปาซ้ำกูลอยเลยอ่ะ
เวลาเลี้ยวอะเลี้ยวดีๆดูโค้งดูดูซอยดูอะไรเยอะบางทีซอยมันตันน่ะน้องน้องถอยไม่ทันไง
เห็นครั้งแรกก็ไม่ถูกชะตา
อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็เป็นพี่ชายที่แสนดีอยู่แล้วล่ะ
หลุย เอาน้ำเปล่าพี่หน่อย เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาจีบีดีกว่าจีบีสองป๋อง
ใช่
สามสี่เลย
เนี่ยเนาะแมวน้ำอืม
เห็นครั้งแรกเขามองไม่ถึงตาเลย ผมไม่รู้ไงพี่ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ไข่หวานไข่หวานครับ
ค่ะว่าไงคะ
คนชื่อแต้วนี่เป็นพี่สาวแท้ไหมครับหรือว่าพี่สาว
แท้ครับ
ไม่แคร์ค่ะแต่แต่รักมาก
สนิทกันครับ
โอ้ย
ถ้าเขาไม่โอเคกับใครก็คือแบบไม่ไม่เลยอะ
ตัดเลยตัดเลยครับถ้าเขาไม่โอเคตัดเลยครับคุณไข่
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยู่กับพี่สาวมาตั้งนานแล้วอะเป็นเพื่อนกันเป็น
ใช่ครับ แล้วแล้ว
ก็
พี่กันอะ
แล้วไข่เชื่อเชื่อใจเชื่อพี่แต้วไหมครับ
อ๋อ เมื่อกี้ลุงลุงบอกว่าพี่แต้วบอกว่าชวนจะชวนผมไป
มาก
ทานข้าวครับลุงแม็กบอก
เฮ้ยก็ดีดิแสดงว่าเขาก็โอเคกับพี่ปะ
ต่อติดเกียร์อา
ใช่ไหม
ถอยก่อน
อ่าน่าน่าน่าจะโอเคครับ ผมก็เลย
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าพี่เต้าไม่โอเคกับใครคือ อยู่ข้างเขาเลยแหละเขาไม่ชอบใครใครก็ไม่ชอบ
โอ้โห
เอาแล้วถ้าสมมติว่า
ไม่ต้องเหตุผล หึ
อ๋อคือถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้เปล่าครับ
โอ้โห
ใช่อันนั้นคือพี่สาวอยู่แล้วค่ะอยู่ข้างเขาอยู่แล้ว
อ๋อแล้วแล้วพีเอสโทรมาว่าไงตอน
เราอยู่ด้วยกันมามานานมาก
อ๋อพี่เอสโทรมาบอกว่าพี่แต้วเขาชวนไปทานข้าวครับแล้วก็
อืมอืม
ให้ไป
อุ้ยอย่างอย่างนี้ดีเลยดิแล้วเขาชอบ
นอนบ้านเขา คืนนึงครับ หา
อ๋อแสดงว่าเขาอุ้ยได้นอน
ดื่มกัน
โอ้ย
บ้านด้วยแปลว่าก็โอ้โหเขาโอเคกับพี่เยอะมากเลยนะ
เฮ้ย เขาไม่เคยชวนพี่นอนบ้านเลยนะพี่แต้วอ่ะ
เอาก็พี่ต้องกลับอยู่แล้วพี่ต้องแบบ
อุ้ย
เอาเอาเหรอ
อันนี้ไงแต่ผมว่าง
อ๋อ
ผมจะจุกกระดุยด้วยไง
โอเค
พี่รู้รู้เหรอจุกกระดุยคืออะไรแบบหมายถึงแบบกินเหล้ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไงพี่
ใช่จุกกระดุยไงใช่พี่พอเข้าใจอยู่จุกกระดุยอ่ะ
ไป แล้วลุงก็บอกว่า
อืม
อยากให้ต๊อดอยู่กับเออทำความรู้จักวันหนึ่งแล้วก็อย่างเงี้ยอันนี้พี่พี่สาวครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เขาให้ใช่ไหมเขาให้จริงใช่ไหมอุ้ยแสดงว่าพี่
ได้คุย ใช่ปะเนี่ยมันใช่เห
ใช่ครับ
เขาต้องชอบแบบแต่ไข่ไม่ชอบคนโกหกอ่ะไม่
รอวะ
เอา
โกหกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เปล่าครับเปล่าไม่อ่ะ
ไข่บอกพี่ตอนแรกแล้วว่าไข่ไม่ชอบคนผิดสัญญากับโกหก
อ่า
<laughs> อันนี้มึงยิ่งยิ่งกว่าคุยจบกันในประเทศอย่างนั้นเนี่ย <laughs> มึงเป๋เลยเนี่ย
อ่ะพูดตรงๆพูดตรงๆกับเขาเลยไหมคุณดู
อ่ะ เออ
เขาชวน
เขาชวนหรือเปล่า
จริงไปนอนจริงเหรอ
ครับ
ชวนจริงนอนจริงเหรอ
เออ มีคนมาครับ
ซาลาเปาไส้ครีม
สวัสดีครับ
ไปได้ได้
ว่าง
เอาไงว่าพูดกับเขาตรงๆเลยปะ หวยมึงหกพันคนมึงช่วยกูจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะว่าไง บ่นละล่ามกับคนดูก่อนอ่ะ
พี่ ไม่ใช
ล่ามยัง่ อ่ะ
ก็ผมอยากถามว่าจะโกหกเขาดีไหมแล้วก็มีคนชื่อเจ้าหญิงด้วยครับ
อย่ามึงฟังกูนะมึงอย่าไปโกหกเขา เอาความจริงเข้าสู้ หน้าตาเราเป็นต่อเราไม่ต้องกลัว
โอ้โหเอาความจริงเข้าสู้ผมว่าเอาเอาหำเข้าสู้ได้ไหมครับ
เออ ห่ำเข้าสู้ไม่ได้
หำใหญ่อะ อ่าได้ครับ มาแล้วครับ
ไรที่มึงบอกทีเด็ดของเมื่อวาน
คะว่าไงคะ
คือลุงลุงเขาให้คุยกับ พี่แต้วครับ
ครั้งแรกเขาบอกไม่ชอบแล้วรอบหน้าเอาไงตาเอ้ย
อ๋อ ที่ชวนไปเที่ยวที่บ้านใช่ไหม แล้วเขาก็ชวนไป ไปเที่ยวไปนอน แบบเมื่อกี้เลยที่พี่ต๊อดบอกไข่ใช่ไหม
อืมอ่า ไม่ใช่ครับ คือ
อ้าว
อ้าว
ก็ไม่ไม่ไม่อยากโกหกครับอันนั้นผมพูดเล่นอะแต่ไม่
อ๋อ
ยังไม่ถึงขั้นพูดความจริง
เขายังไม่กล้าพูดความจริงไงคุณไข่
เนี่ยแต่ผมก็จะพูดให้
นึกออกไหม
อ๋อ
มึงฟัง
เออคราวนี้จะพูดความจริงละ
คือ พี่แต้วเขาโทรมาบอกอันนี้ใช่คุยใช่ ตอนไหมบอกว่าใช่ครับอันนี้ที่คุยกับน้องพี่อยู่เหรอบอกว่าครับ เขาก็เลยบอกว่า ขอพี่ยัง อันนี้น้องสาวพี่ปั้นมากับมือ
ใช่ เพราะเขาไว้ใจไข่มาก อยู่ด้วยกันมาตลอด
อืมแล้วก็ อืมเขาบอกว่า มาคุยอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่แบบเขาจะเชิงแบบสื่อให้เห็นว่าแบบไม่ให้เกียรติเขาไม่ถามเขาก่อนเลยประมาณเนี้ยครับ แล้วเขาก็บอกว่าคุยเห็นครั้งแรกก็ไม่ถูกชะตาแล้ว
เออ
<laughs> ผม ใช่ครับ ผม <laughs> ผมก็ขอโทษเขาไปครับผมก็บอกว่า เธอจะจะเริ่มต้นใหม่ครับเดี๋ยวจีบใหม่ครับยังไม่ถึงขั้นแฟนครับ
นี่ซาเปาไส้ครีม
แล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วพี่จะทำยังไงต่อคะ
มันมันใช่ปะ
หน้าตาก็ดีงานการก็มีฐานะก็ดีมีเมียอีกต่างหากหวานเจี๊ยบโมเยล
อาจจะ จะซื้อพวกของเข้าไปให้แบบไปขอเขามาครับ ข้างนอกครับเพราะว่าข้างในผมไม่รู้จักไงงั้นก็ไปข้างนอกเลยแล้วกันเนาะครับเนาะ
ไอตากูไปนอนละพรุ่งนี้กูมีสอบบอกฝันดีกูหน่อยดีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ครับฝันดีครับ ฝันดีครับมหาทยา ฝันดีครับ
แล้วเขาว่าไงอีกคะ
เขาผมก็บอกขอโทษครับเดี๋ยว ถ้าเริ่มใหม่ครับ แค่นั้น
อ่ะแล้วพี่จะเริ่มยังไงอ่ะ
เดี๋ยว คุยกับ พี่แต้วของ
ไปขออนุญาตเขาก่อนเหรอ
ใช่ครับ แล้วคุณคุยกับผมคนเดียวจริงไหมเนี่ย
ถ้าเขาไม่ให้อ่ะ
ต้องถามก่อนเนี่ยอันนี้ผมจริงจังนะเนี่ย คุยกับผมคนเดียวใช่ไหมตอนเนี้ย
หมายถึงยังไงคะ ที่จีบไม่ได้นะ
อ่ะใช่ใช่
อ๋อกับพี่ตอนนี้ยังคนเดียวค่ะ
ชีวิตนี้กะใช้หำนำทางอย่างเดียวเลยนะหวันเจฟโมเยลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตะลายแลบ
โอเคครับ แล้วมีคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยบอกบอกบอกไปให้เป็นแค่พี่แค่เพื่อนอะไรก็พอแล้วเนาะ ได้ไหม
แล้วได้ค่ะได้
ขอบขอบคุณครับ
ได้ค่ะถ้าคนไหนเขาเป็นพี่ที่ใครนับถือจริงมันก็มันก็ ค่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ไม่อยากให้พี่ที่นับถือเขามาจีบไงกลัวแบบมันมีปัญหาอะไรเงี้ย
เออ กู กูกูโดนตลอดอืม
<laughs>
ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ค่อยเข้ามาอย่างเงี้ยมันอาจจะมีคนทำคะแนนแซงนะ เพราะพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เปาเดี๋ยวพี่เปาเข้ามาทุกวันเลยครับ
ก็แค่แค่แค่พูดว่าจีบ
พี่มาลีควรจดสิทธิบัตร
จีบไว้ก่อนเฉย
เดี๋ยวพี่เข้ามาทุกวันแล้วได้ได้เลยครับ
ความหื่นกามลามกขี้เงี่ยนอนาจารอุบาติวิปริตทางเพศนะครับ
อืม ได้ครับ
โอเคฝุ่น
<laughs> ก็นั่นแหละครับมีแค่นั้นแหละครับ อะไรสรยุทธ
ๆแต่เมื่อวานมีคนมาจีบอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เขามาขอคิว
โอ้โห แล้วเขาถามพี่แต้วอะไรหรือยังอะครับ
น่าจะยังค่ะ
โอเคครับสงสัยพี่แต้วก็ไม่ถูกชะตาเหมือนกันแหละ
อ่าอาจจะใช่
เขาเคยถูกชะตาใครบ้างวะพี่เต้าอ่ะ
กับไข่ไง
ก็
กับแต่แป้งไง
ก็ อ๋อ ไอ้มันถูกอยู่แล้วครับ
รวมพี่เปาด้วย
ใครบ้างนะ
อ่ะเออใช่พี่แต้วถูกชะตากับพี่เปา แล้วเหตุใด ใครวะถึงไม่ถูกชะตากับพี่เปาครับ เพราะพี่แต้วเขามีพี่แต้วเขามีอะไรเขาคุยกับพี่หมดเลยนะเขาปรึกษาพี่เยอะมากนะ
ก็คือพี่
พี่เอสพี่
พี่เปาคือพี่ไง
เออเห็นไหมพี่อะคือพี่พี่จะมาขั้นเป็นแฟนเขาก็ไม่กล้าไง
ใช่ใช่
เห็นไหม
พี่เนี่ยให้คำปรึกษาพี่แต้วทุกอย่างเพราะว่าพี่เนี่ย พี่อ่ะคิดไว้การไกลว่าพี่จะจีบไข่หวาน นึกออกไหม นี่แหละคือความจริงที่พี่ให้คำปรึกษาพี่แต้วปรึกษา
เขาไม่เอามึงหรอก บักปึกเอ้ยเขาไม่เอามึงหรอก
เอสปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ย